สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องวราภรณ์ชวนชมนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวราภรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วก็คลิปที่แล้วเป็นการรีวิวนะคะ ที่วราภรณ์ได้ทำการนั่งแท่นชวนชมไปนะคะ อันนี้ก็จะมาสาธิตการนั่งแท่นชวนชมสำหรับมือใหม่ เหมือนกับวราภรณ์นะคะ <laughs> ว่าเราทำกันยังไงนะคะ อันนี้ ที่เห็นอยู่ในสภาพนี้นะคะ ก็คือเมื่อกี้ทำการถ่ายวิดีโอไปค่ะ แต่ว่า ไม่ได้กดบันทึก ก็พูดไปนะคะ แล้วก็เฉือนไปเมื่อกี้ เฉือนไปเมื่อกี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยว ก็ ข้ามขั้นตอนการตัดต่อไปเลยนะคะ เพราะว่า ตัดไปแล้วค่ะ <laughs> สงสารมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้วราภรณ์มีตอเป็นของตัวเองนะคะ ก็อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีนะคะ ตอนะคะ แล้วก็กิ่งพันธุ์นะคะ ปกติวราภรณ์ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็คือซื้อกิ่งพันธุ์ด้วย แล้วก็มีกิ่งพันธุ์เป็นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวตอนสาธิตนี่ก็คือจะใช้กิ่งพันธุ์ที่เรามีอยู่นะคะ ก็คือน้องคนนี้แหละค่ะ สีขาวแสนสวยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ สวยงาม นี่ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะ พลาสติกสำหรับห่อนะคะ อันนี้ก็เป็น พลาสติกก็คือถุงร้อนเนี่ยแหละค่ะ ที่เราใช้ใส่ห่อกับข้าวเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หนังยางนะคะ แล้วก็มีดสำหรับตัด ทุกคลิปจะบอกว่าผู้ที่ท่านเป็นมืออาชีพนะคะท่านก็จะบอกว่าให้ใช้มีดที่สะอาด อันนี้ก็สะอาดอยู่นะคะ ที่เห็นเป็นสีดำๆเนี่ยก็คือเป็นยางของน้องชวนชมเนี่ยแหละค่ะ วราภรณ์ก็ใช้ตัดตกแต่งกิ่งตกแต่งรากนะคะ ก็ใช้มีดตัวนี้นะคะ ไม่ได้นำไปใช้ปาดอย่างอื่น โอเค ส่วนต้นตอนี้เดี๋ยววราภรณ์ก็จะ ตัดตัวนี้ต่อนะคะ เชิญออกไปเลยนะคะ เชิญออกไปเลยครั้งเดียวให้ขาดไปเลยค่ะ นะคะ ปกติวราภรณ์เวลาเฉือนกิ่งหรือว่ารากก็ไม่ได้นำ อะไรมาทานะคะ ก็คือปล่อยให้เขาแห้งไปเองเลยนะคะ ของเราทำเองที่บ้าน ฟึบ โอเค ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการตัดกิ่งพันธุ์นะคะ นี่ เดี๋ยววราภรณ์จะเลือกตัวน้องที่เป็นกิ่งเล็กๆนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ข้างบนเนี่ยค่ะ ตัวนี้แล้วกันนะ นะคะ มองเห็นอยู่นะคะ นะคะ ก็ตัดเลย ชึบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะได้กิ่งที่ใหม่ๆเลยนะคะ ก็ เฉือนออก นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวข้างบนยังไม่ตัดออกนะคะ เดี๋ยวจะตัดตอนที่ จะเสียบ ที่จะวางลงบนแท่นเลยนะคะ จะได้สดๆ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถุงพลาสติก วราภรณ์ก็จะตัดตรงนี้ออก คือจะเอาแค่ชั้นเดียวนะคะ ไม่เอาสองชั้น นี่ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ เห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่เมื่อกี้เราตัดไปแล้วชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยววราภรณ์จะเฉือนออกอีกนิดนึง นี่ค่ะ ครั้งเดียวให้ขาดเลยนะคะ ส่วนคนนี้ก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จุ๊บ ครั้งเดียวให้ขาดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ตัดตัวนี้ ตัดปลายทิ้งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็วางลงไปค่ะ ข้างบนไม่ค่อยสวย ขออนุญาตตัดอีกนิดนึงนะคะ จุ๊บ นี่ค่ะ วางลงไปเลย แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ตรงตอนที่เวลาเราตัดนะคะ แล้วก็รีบนำไปวางนะวราภรณ์คิดว่ามันสำคัญนะคะ เพราะว่า มันสดแล้วก็มันใหม่เนาะ มันก็จะช่วยให้ติดเร็วขึ้น นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีก10วันก็แกะเลย นะคะ จากที่ทำมานะคะ ก็คือยังไม่พบปัญหาการเน่านะคะ ก็จะมีแค่บางตัวที่แบบว่าเชื่อมไม่เต็มฐานนะคะ เคยลองตัดทิ้งไปนะคะ แต่ว่าตัวที่เชื่อมไม่เต็มฐานนะคะ ใช้เวลาประมาณเดือนเกือบ2เดือนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเชื่อมกันเองนะคะ ไม่ต้องกังวล อย่างของวราภรณ์นี่ตัดมาแล้วเสียดายมากนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ